สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
ลาเฮโย
안녕하세요
อันตัว
จะจะจะเกาหลีต้องขาวกว่านี้หน่อย ไฟอัดมา เปิดไฟแรงอีก แรงอีกให้แรงอีก
แต่รายการคนเดียวแล้วกันไปละ
โอ
อ่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
้
E-news by daradaily ค่ะ
สวัสดีนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ใครก็ตามนะที่ดูเราอยู่แล้วอยากจะเมาส์นะวันนี้โอ้พี่พี่พี่นุ่นดูตัวเขียวจังเลย
บ้า
มันเมียเมียเชเล็กเลยเมียเชเล็ก
บ้า
ฟิโอน่าฟิโอน่า
แน่แต่เราอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะเราเขียวอย่างนี้ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่มีคนนึงสิเขาแบบเขาเปลี่ยนโฉมตัวเองอ่ะเป็นหนุ่มเกาหลีอ่ะเออตั้งแต่เขาไปอินเดียมาเขาแบบว่าเปลี่ยนไปเอ้ยไม่สิเขาไปงานเออแต่ดูดีมากน้องๆทางรายการชมว่าพี่ดูดีมากดูสิ
อ่าอ่า ว้าว เออแรดปะล่ะ แรดปะล่ะ โอ้โห
อุ้ยแน่นจริงแน่นแน่นแน่นเออ
อ๋อเดี๋ยวเอาเอาอีกเอาอีกนุ่นเอาอีกพี่ชอบเอาเหรอ
พอพอพอรายการติดเลทเฉพาะชอชิงแล้วเนี่ยเออ
เอาใครอยากจะเมาส์นะครับอยากจะแซวก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ครับ สี่สองสอง
ค่ะ
หนึ่งแปดสามเก้า
ถูกแน่นมากเลยนะดูดิเออชอบชอบชอบ
เออ มันไม่ได้แน่นแค่ข้างบนนะ
พอก่อนหลุด อ้าวมาเริ่มวันนี้ข่าวแรกกันดีกว่าไหม
ข้างล่างมันก็แน่น
ไอ้วันนี้เป็นข่าวของใครอะข่าวแรกเราอยากรู้จังเลย
<laughs> แน่นอนครับตอนนี้ต้องขอบอกว่ามีดาราเนี่ยนะครับป่วยกันเยอะ
อ๋อใช่เมื่อวานอ่านข่าวก็วุ้ย
อ่า เนอะ
เยอะ
ช่วงนี้ไม่มีไม่มีใครเป็นปกติเลยมีแต่ไม่สบาย
ไม่อาจอาจจะด้วยอากาศด้วยไงช่วงนี้ฝนตกบ่อย
เออแล้วพี่เนี่ยเมื่อสองวันก่อนก็เป็นโรคประจำตัว
เป็นไร
หอบหืน ตกกลางคืนฝนตกเกิดอาการหอบหืน
มันมีแต่หอบแม่หนูว่าเป็นหอบหืด แต่ว่าพี่เป็นหอบหืด
ใช่ฝนตกบรรยากาศเย็นๆน่าผสมพันธุ์จริงๆ
อ๋อเหรอมาเข้าข่าวเลยไม่ต้องเลย
แน่นอนครับข่าวนี้เป็นข่าวของสาวสวยคนนี้ครับเป็นอดีตนางงามแล้วก็นักแสดงชื่อดังครับนั่นก็คือคุณปริยนุชปานประดับหลังจากที่ตัวเองเนี่ยผันตัวนะครับจากนักแสดงแถวหน้ากลับไปเป็นผู้จัดละคร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสามีที่ทั้งเก่งทั้งหล่อนะครับอย่างพี่ตู่นพพล
น่ารัก
อ่าและล่าสุดครับร่างกายของพี่นุชเนี่ยก็เขาเรียกว่าซุดซุดซุดไม่สบายหนัก
คือจริงๆคือจริงๆพี่นุชเราป่วยมานานแล้วใช่ไหมถึงขั้นแบบเดินไม่ได้ด้วยเห็นเขาเมากัน
อ่าใช่ ใช่ต้องนั่งต้องนั่งรถเข็นอย่างงี้
วีลแชร์กันเลยทีเดียว
ครับ
อืมใช่แล้วค่ะแถมล่าสุดนะคะแหมยังมีหมอดูท่านหนึ่งเนี่ยเขาทำนายว่าพี่พี่นุชเนี่ยจะต้องตายภายในปีนี้นะคะโอ้เจอหมอดูทักแรงขนาดนี้เนี่ยเรา
ตาย ปากหมาจริงๆหมอดูที่ไหนเนี่ย
ว้าย อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะถ้าเป็นเราเราคงเสียเซลล์มากอ่ะคือคงนอยอ่ะ
พี่เป็นพี่พี่คงกระโดดเตะหน้าหมอดูนั่นเลย
เออเหรอ
ถ้าสมมติว่าพี่พาแม่พี่ไปแล้วบอกเออแม่คงจะตายในปีนี้
นะ ไม่แต่ว่าล่าสุดเราเจอพี่นุชเนี่ยในงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือเมื่อเวรกรรมไล่ล่าไล่ล่าดาดังนะคะเราก็เลยลากพี่นุชมาถามสักหน่อยว่าพี่นุชรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยคือเจอเจอแบบหนึ่งอาการป่วยของตัวเองด้วยแล้วก็จะเจอหมอดูทักแบบไม่ดีด้วย
ครับ เออ ครับ หมอดูปากไม่ดีเนี่ย
เออพี่นุชจะรู้สึกยังไงคะเดี๋ยวฟังพี่นุชกัน
เลิกซะนะเราอะ
พี่อะสิ
คือวัตถุประสงค์เราจะเจอคนป่วยบ่อยมากก็จะเดินเข้ามาถามว่ารักษาแบบไหนถึงหาย ทานยาอะไร แล้วเราก็ต้องอธิบาย อธิบายทุกคนวันนี้อธิบายคนนี้เอาพรุ่งนี้มาใหม่ละ มันก็เลยคิดว่าถ้าเราทำหนังสือมาเล่มหนึ่งว่าเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราเอ่อเราเราหายเพราะอะไรนะคะเพื่อว่าเราไม่ต้องพูดกันบ่อยๆ
นุชคะถามตอนนี้สุขภาพพี่นุชทั้งจิตใจและร่างกายตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ คืออย่างอย่างวันนี้ใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยมันจะใส่ได้แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่จะถอดละเดินเดินจะไม่ได้เยอะ แล้วก็ยืนนั่งเนี่ยมันต้องสลับกันบางทีพี่ต้องนอนบ้างเพราะว่ากระดูกกระดูกข้างหลังแบบก็ก็เจ็บอะค่ะ ตอนนี้รักษาคือทานสมุนไพรค่ะ
หมอดูดูดวงว่าปีนี้จะเป็นปีที่ยากลำบากของพี่นุชพี่นุชรู้สึกยังไงบ้างอะ
อ๋อใช่ เขาก็จะทักว่าไม่ดีเลย ปีนี้เป็นปีที่ไม่ค่อยดีเลย เขาบอกว่าเราอาจจะวูบไปหรือว่าเราอาจจะไม่ฟื้นเลย คือเขาก็อำเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเขาทำนายปุ๊บเนี่ยเราจะตั้งหลักว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราอยู่รอดมาตั้งสี่ปีละ ก็รู้สึกว่าเออถ้าเราหายแล้วสี่ปีเนี่ยมันคุ้มแล้วที่เราอยู่มา เออตื่นเต้นตกใจไหมก็คงจะไม่ค่อยตื่นเต้นตกใจเท่าไหร่ค่ะ เพียงแต่ว่าก็ ก็ตั้งรับอย่างเดียวอะค่ะ
อย่างพี่ตู่พอได้เห็นคำทำนายที่เขาทำนายรู้สึกยังไงบ้างแบบกังวลเครียดแทนไหมคะ
เขาอาจจะดีใจก็ได้นะ <laughs> เขาอาจจะแบบโอ๊ยพ้นภาระสักทีเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่เราไม่ทราบเหมือนกัน พี่เขาก็เขาก็ให้เราไป เอ่อทำทานยาเยอะๆดูแลร่างกายคือเหมือนชีวิตมันเหมือนปกติอะค่ะ
อื
โอ้ยน่าเห็นใจน่าเห็นใจนะคะพี่เพชรจ้า
ม แต่ว่าก็ดูจากพี่นุชเนี่ยก็ดูแบบดูดีขึ้นเยอะดูเปล่งปลั่งขึ้นหน่อย
คือกำ หนูว่ากำลังใจดีด้วยแหละนะ
ใช่นะครับแต่มีคนถามว่าเอ๊ะแล้ววัตถุประสงค์อยู่ดีๆทำไมมาออกหนังสือ
นั่นน่ะสิ
นะครับก็เป็นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพี่นุชไม่สบายหนักมากจริงๆนะครับแต่ว่าดีวันดีคืนนะครับดูแลสุขภาพปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินไปตามท้องถนนมีหลายคนบอกอุ้ยทำไมดีวันดีคืนก็เลยบอกว่าทำไมไม่เขียนหนังสือแนะนำคนที่ป่วยเหมือนเธอล่ะ
ค่ะ อืม นั่นน่ะสิ
อ่าก็เลยเป็นที่มาของการเขียนหนังสือขึ้นมา
เลิศมากสุดในเรื่องที่บอกว่าหมอดูทักว่าจะตายในปีนี้เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยหมอดูเขาไม่ได้ทักว่าจะตายเขาบอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยอาจจะวูบไปแล้วก็ไม่ฟื้นขึ้นมาเลยซึ่งหมอดูคนนี้ก็บอกอีกว่าเขาไม่กลัวหรอกที่จะทำนายเพราะว่าเขาเห็นจริงๆเออแต่ว่าพี่นุ๊กบอกว่าพี่ก็ไม่ได้กลัวอะไรแต่ว่าก็ทำความดีแล้วก็ตั้งสติให้มากขึ้น
ค่ะ อ่า ถูกต้องดูแลตัวเองนะครับส่วนพี่ตู่นพพลนะครับแฟนของเขาเนี่ยก็เป็นห่วงก็เป็นห่วงเฉพาะเรื่องของกระดูกหัวเข่า
จ้ะ อื
แล้วก็ที่ได้ด้านหลังเท่านั้นเอง
ม เอาแหละพี่นุชคะสู้ๆนะคะทางรายการของเราเป็นกำลังใจให้นะคะมาต่อกันเลยอีกข่าวหนึ่งนะคะข่าวนี้เป็นข่าวของน้องมดณปภัสนะคะหรือว่า
จ้ะ โฟมดเหรอ
โฟมดปิ๊บปิ๊บนั่นเองนะจ๊ะเออหลังจากที่เลิกรากับนักดนตรีหนุ่มอย่างเนวงลิปตาไปแล้วก็ยังไม่เคยเห็นน้องมดเนี่ยเขาควงใครไปไหนมาไหนสักทีนะ
แต่ว่าล่าสุดครับเหยี่ยวข่าวของเรา ได้บินตะกายไปที่สยามสแควร์
เฮ้ย เขามีเออมาหนึ่งเพื่อนมาละเอออะ
นะครับบินแข่งกันหน่อยนะครับก็ไป
ฉัน กลัวมาก
เจอน้องมดนะครับอยู่ที่สยามสแควร์
หรอใช่แล้ว
เห็นบอกว่ากอดกับผู้ชายที่สยามสแควร์ด้วย
เธอ
และยังมีข่าวแทรกเข้ามาอีกว่าจะกลับไป
ว่า
return กับเนลิปตา
นี่พี่เอาข่าวหนูไปหมดเลยเหรอ
จริงๆไม่ใช่ยังไม่ได้อ่านของเธอเลย
ไม่อ่านข่าวหนูไปหมดเลยเหรอ อ้าวเหรอไม่แล้วมดเขาออกมาแจงแล้วว่าไอ้ภาพที่กอดกับผู้ชายในที่สยามเนี่ยจะใช้จะใช้คำว่ากอดก็ก็มันก็ไม่ได้อะนะคะเพราะว่ามันก็ไม่ถึงกับกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันถึงขนาดนั้นก็แค่เป็นการทักทายกันเหมือนฝรั่งอะเวลาฝรั่งมาทักทายกันเขาก็
จ้า อ่าอ่า อืม ทำยังไงบ้างทำยังไงบ้าง นัวกันเหรอ
หนูจะเข้าหาพี่ก็กระไรอยู่
จุ๊บไหมจุ๊บไหม
เขาก็เหมือนแบบว่าเออจุบซ้ายทีจุบขวาทีกอดกันอะไรอย่างเงี้ยอะจริงๆเขาบอกว่ารู้จักกันทั้งกามิกาเซ่นั่นแหละเอ
อ่า อ่า
อ
พี่เนี่ยแหละถึงได้ชอบคบเพื่อนฝรั่ง
ทำไมอ่ะ
เจอกันทีไรได้กอดและได้แตะอ่างหอมแก้มมันทุกครั้ง
อย่าว่าแต่พี่เลย
หนูก็เอา
หนูก็ชอบ <laughs>
<laughs>
เอ้ยเพื่อนสก๊อตมีแต่ละร้องนั่นเลยเป็นฝรั่งทั้งนั้นเลย
ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับก็ได้ถามไปบอกว่าอ้าวแล้วทักทายกันแบบนั้นเนี่ยแบบฝรั่งเนี่ยไม่กลัวคนอื่นรอบข้างเขาเข้าใจผิดหรือไง
อืม อ่า
มดก็แจงออกมาบอกว่าจริงๆบอกเลยนะว่าหนูอยู่กับเพื่อนเนี่ยหนูก็พูดจาแบบไม่ได้พูดเพราะเออก็พูดภาษาเพื่อนกันเอ้ยเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างงี้
บางที บางทีอันเนี้ยก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะไม่ต้องบอกเราก็ได้ว่าพูดยังไงเออ
อ่า แบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่เขาบอกว่าคือสาวมดเนี่ยจะกลับไป return กับพี่เนวงลิปตา
อ่าเนเน
สาวมดก็ออกมาพูดแบบหน้าแบบเหวี่ยงเวียงไม่เหวี่ยงหรอกอาจจะพูดแบบว่าสไตล์น้องเนาะเขาบอกว่าไม่นี่ไม่ได้คุยแล้วไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นจบแล้วจบเลยทำไมเออชอบตรงนี้แหละ
อืม จบก็จบนะ
จบก็จบไป
พี่จะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับเราสักทีหนึ่ง
โอ้ยเอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรามีข่าวแซ่บๆอยู่นะจ๊ะปล่อยให้
เป็นแฟนกับฉัน
ปล่อยให้ลุงเขาฝันไปก่อนนะไปพักกันค่ะ
กดขอห้าก็คือคำทิ้ง
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก